แย่งเหรอแย่งเหรอแย่งเหรอนี่แน่นี่แน่ แย่งแย่งแย่ง ปึ้ง ฮัลโหล ยังยัง ยังยัง นี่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 
ลืมเอากล่องเพลงมานี่หว่าว่าเงียบ
ปึ้ง ปึ้ง จะนอนเหรอ เอาเอาหากล้องแล้วหากล้องแล้วหากล้อง
ๆป๊อปป๊อปมาแล้วนะป๊อปป๊อป
พัดกล้องเหรอลูกจะพัดกล้องเหรอลูก มันเกี่ยว
หนูซื้อกล้องแอบถ่ายได้แล้วมั้งกล้องกระดุมอ่ะ
นี่แน่นี่แน่โตขึ้นโดนตีโตขึ้นจะตี
คุยอะไรคุยอะไร
ตีต้องตี ต้องตีตอนอย่างนี้ต้องตี
ทำเสียงใหม่ไหมลูก
ใช่ไหมลูก ตอนต้องตี
คะว่าไงคะ น่ะ
ฟ้า พอลูกกินไม่ได้
ดูก่อน เอาใหม่ได้ค่ะ
พอพอแม่
มือบังมือบัง
นี่แน่นี่แน่ นี่แน่